ตัวอย่างการทำ upper lip lift นะครับสำหรับคนไข้ที่เริ่มมีอายุมากนะครับ บริเวณนี้ก็จะเริ่มยืดยาว แล้วก็ปากก็จะม้วนงุ้มและบางลงนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะไปดึงหน้ามาแล้วนะครับ แต่ก็บริเวณส่วนกลางนะครับ เวลาเราดึงหน้าหรือว่าทำ face lift ทำหน้าเด็กเนี่ยนะครับเราจะดึงได้ส่วนด้านข้างนะครับ บางครั้งในบริเวณส่วนกลางนะครับ บริเวณนี้ก็จะดึงไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ upper lip lift นะครับ ก็จะช่วยนะครับทำให้ใบหน้าองค์รวมของคนไข้เนี่ยหลังผ่านการดึงหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะทำให้ใบหน้าดูเด็กมากขึ้นนะครับ ระยะนี้ก็จะได้ระยะที่เหมาะสมนะครับ ปากหายงุ้มแล้วก็ปากมีความหนาเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเคสนี้เองหมอวัดระยะแล้วเคสนี้ทำประมาณ หก มิลนะครับ สม่ำเสมอนะฮะก็จะได้ช่วยยกปากนะครับ เคสนี้เองเนี่ยจริงๆคนไข้ก็กังวลเรื่องมุมปากนะครับ แต่ปกติเวลาเรายก เอ่อเรายก upper lip lift จะมาหนึ่งบริเวณหนึ่งส่วนสามด้านข้างบางทีไม่ถึง แต่ว่าเคสนี้หมอพยายามออกมาด้านข้างนะครับ เพื่อเปิดด้านข้างปากคนไข้ให้เผยออกนะครับ ก็จะได้ทำให้ดูคว่ำน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ